เอากบโอ้ยกบไปใส่ตัวนะอ้าว
พามาเบิ่งสองเฒ่า เฮ็ดผ้าขาวใส่บุญห่อข้าวสลากนะมื้ออื่นยายสายกับยายสิม
อ่า
อันนี้มันผู้ <laughs> อันนี้เป็นผู้ติดตามเนาะเป็นจีสวบมาพระเขา
ครบแล้วว่า
ปากจะที่เก่าของพระเขามันมี
กบเลยได้ว่าเฮ้ย
ปิ่งปลาดุกกบโอ้เจอพี่ใหญ่พี่หัวดำนะอยากกันเลยนี่
หรือว่าดำอยากไปกินอยู่ในเฮือน
ปิ่งซีนครับน้องใหม่ต้มนะผู้เฒ่ามันมักก็นี่
อาสิว่าแม่มักเด้
ไอ้รุ่นเนาะบ่มักเด้อีน้ำใส่ผ้าขาวให้มันปิ้งบะหมึกปิ้งกุ้งไว้อันนั้นเอาบ่เลยเอาบ่ผ้าขาวเอาบ่ห่อขาว
หึ
อย่านว่า
แค่ตัวเองอยากได้บอกสิหมู
นี่ละมื้ออื่นเพิ่นก็สิลงใส่บาตรนะก็นี่ก็มื้อมีมียายบ่ห่อขาวนี่ก็แม่
หมดเดี๋ยวมันขึ้นข้อแล้วบาดนี้
โอ้ยาก
ห่อขาวอันนี้บ่ได้ยายเนาะญาติเอาแม่นบ่
ยาก
ยากเพิ่นยาก
อืม
เพิ่นญาติเอาเนาะเออยายซ้ายเพิ่น
มันก็ยากไม่เช้า
ตั้งมุกตั้งใจขนาดตัว
พวกผู้เฒ่านี่ยาก
ตั้งมกตั้งใจขนาดเด้อ
ได้ชิม
มันก็ได้สามหอ
ผู้ไหนสามหอ
นี่เพิ่น สุแนวเนาะเพิ่นจะเกียมไว้แบบนี้แล้วเพิ่นก็ห่อใส่เป็นใบตองแบบนี้ห่อเป็น
มาเสียซอย
ห่อเป็นห่อแล้วก็เอาลงไปให้คนญาติกันอ่ะ
เอามาคุณยายสีซอย
เอาคนนี้ใบตองน้ำแม่จ้ะพุ่น
เอามาเลย
ก่อนก่อนก่อน
อ้าวต้อยด้วย
ก่อนแม่เอาก่อน เออ
ไอ้ปากตัวเอง
จำ ใส่ซีนจำเจียวแล้วก็ใส่ปาก
ป้า
เคี่ยว
ใส่กบใส่เขียดใส่เขียด
ใช้
อุ้ยอันนั้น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  <laughs> กูอยากกระทาอยู่
ไม่ให้ดอก
อยากกระทาอยู่เนาะ
ใส่กบนำบ่
อืมใช่กบก็ใช่
ไปสิกินแหน่มีใครแผลกบบ่
หมดก็ครบแม่เออเออ
เอาไม่ซ้ายฮอแล้วแหละบัดนี้ ใส่เขาน้ำลืมโอ้ยไอ้สาย
นี่เบิดคูแนวอะ
มีรถคุณเมืองเครื่องกินมีทุกอัน
โอ้มีฮอดหัวจีรอ
หัวจีดอใช้ด้วยหัวจีดออีนาง
โหแล้วอยู่บ่ บ่ลูกลองฮอดู
เป็น
เอาเขาเอาเขาเจ็บเจ็บเอาเขาเจ็บเจ็บ
เป็นอะไรนะประเพณีอะประเพณีประจำแต่ละปี
อืมเป็นนี่ดาวเฮา
เอาเขาเจ็บเจ็บเอาเขาเจ็บเจ็บ
น่ะก็คือแท้
นี่ไอเจนไอเจนไอเจนอยากได้อันนี้ อันนี้เงิน
อะไรนะ เฮ้ย
เบิ่งยืมในบาทหนึงไปเอาน้ำน้ำมัน
ไปดูแล้ว
เบิดน้ำน้ำไม่ขายเลย
เก็บตกมันพี่ว่ารำยอง <laughs> เหลือจากห่อเขาแล้วก็เป็น
แหนงแบบว่า
ฮะมาแล้วผีหัวดำยองกันหมูเลยนะ
เอาไว้เด้อนั่งอืม